เดี๋ยวไอ้ข้างบนนี่หว่า
ใช่ใช่อย่าไป
เดี๋ยวคุณหมอจะไปหานะ
มาละ
ว่าหมอเนี่ยตายก่อน ว่าแล้วไง
มีตัวเดินปะวะ
มีแต่ผมเนี่ย
มี
มาละจากข้างหลังหัวหน้ามั้ง
เดี๋ยวช่วยดูกล้องแต่เหมือนจะ หายไปไหนกันหมด
เรียบร้อย
เจ๋ง
ระเบิดวะ
มันอยู่ข้างนอกนะ
จากข้างนอกเหรอ
มันอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งอะ
อ๋อ
มาละมาละมาละ
มันมันมันมาจากข้างบน
ใช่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 
ไอ้ข้างหลังไอ้ระวังนะส่งโดรนเข้ามา
อืมอืม มันเห็นเหรอ
ข้างหลังข้างข้างไอ้อะข้างหลังไอ้อะเห็นว่า เออ
ไม่เห็นแท็กดิ
มึงไม่เข้ามึงก็ไม่ได้กู้ในระเบิดวันเนี้ย
ไอ้นอนนี่วะเพื่อนเหรอ
สามสิบวิ
ไอ้ไอ้โดรนมันตามไอ้ไปอ่ะ
มันต้องเข้าแล้วมั้งจังหวะนี้
มันอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยห้อยตัว อยู่ตรงเนี้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Fifteen seconds left.
สองตัว
Ten seconds left.
อีกตัวเหรอ
สองตัว
เอ้ยอัด ยิงเกนเอา
ไอ้เหี้ย
สองตัวสองตัว
อีกสามวิ
Op four, last operator standing.
เฮ้ยเฮีย ตายตัวเดียวสัตว์เอ้ย
One friendly operator remaining.
เออ
สวยละโอ้ผมยิงฮิบา น่าไม่ตายว่ะแม่งวิ่งเร็วไป
Time limit reached.
สวยละเล็กแบบไอ้นี้ให้
สวยแล้วสวยแล้ว
ประมาณว่าสกัดมันได้
ปืน ปืนยิงทีละนัด <laughs>
อืม
ผมว่าต้องไปหัดรัว
ไปโดนในนี่เปล่าปุ่มตัวบีเปล่ามันไปปรับปืนด้วย
ใช่มันจะปรับให้ยิงทีละนัด
อ๋อ แต่ว่ายิงทีละนัดมันน่าจะดีกว่า เล็งได้ดี
จีนี่นะ
แต่จริงๆมันมีดีคนละแบบคนที่ลั่นหมดแม็กแล้วฆ่าได้ก็มี
ใช่ ต้องไปหัดคุมปืน
อย่างแจนอะ
<laughs>
อย่างแจนอะหมดแม็ก
เฮ้ยเห็นผับจีปะล่ะ
แจนทำไม
เห็นผับจีปะล่ะแจนลั่นหมดแม็กก็ได้คิวนะ
หมดแม็กไงเออแต่ได้คิวแต่หมดแม็กไง
แต่ว่าเวแต่ว่าเวลาเราดูแจนเล่นอ่ะ มันจะลั่นขึ้นฟ้านะคือแบบ <laughs> เศษซากกระสุนถ้าโดนอ่ะถึงตาย
Secure the bombs.
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
เสียงอยู่ทางหลังไอ
จีเข้ามา
เสียงอยู่ทางหลังไอ
หืม โอซ่าโอซ่า
อีกแล้วเกลียดมากแต่ฆ่ามันไม่ได้ไอ้ เออ
แจนโดนตรงไหน
โอซ่าแหละ
ตรงไหนตรงไหน
หน้าทางเข้า ที่แท็ก
เออทางเข้าสู่ตัวเข้ามาแล้ว
ที่แท็กที่แท็กเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าแท็กแบบนั้นอย่าแท็กแบบนั้นแต่มันรู้ อืม
เอ้ยเอ้ยแม่งโดนสปอตโดนสปอตชิบหายละ เอ้ยโดนมันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Seconds.
นี่ไงว่าแล้วแม่ง
Ten seconds to go.
ไอ้เหี้ยเฮ้ย โวยวะ
Five seconds left.
ไอ้เชี่ยเอ้ย
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ผิดมุม
คือแม่งโดนโดนโดนไอ้กล้องมันอะ
บอกเลยว่าโอซ่า
อืม
สบายเลยมันอะแม่งยิงทะลุกำแพงยังได้ เฮียละ เฮียละ
Op four found a bomb.
ไอ้นี่
Must defend it.
ดี
ระวังหลังด้วย
เดี๋ยวดูหลังให้ เล็กดูไว้หน่อยนะ เพราะว่ากระเป๋าอยู่ที่เรา
ได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวอย่าแรก
ข้างหน้าเนี่ย อุ้ยลบนี่นี่ข้างหน้ามันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วซ้ายนะซ้ายมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว อามูล่ามันจะตายแล้วนะอามูล่าจะตายแล้วนะ
ไอ้เหี้ย เอ่อ
Op four is defusing a bomb.
ห้องห้องเอไงห้องเอไม่มีใครอยู่เลย
Defuser located. Protect the bombs and disable the
เฮ้ย เออ เนียนเนียนแก้ไปก่อน
remaining.
หน้า
เนียนแก้ไปก่อน ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ไอสัตว์
Friendly destroy the defuser.
เออนั่นแหละ
Mission successful.
แก้ได้
แม่งเอ้ย
เมื่อกี้อย่างที่อาร์ตบอกเลยถ้าเกิดถ้าเกิดใช้อีกปืนหนึ่งรัวๆนี่จบเลยไอ้เหี้ยนั้น <laughs> ยิงทีละนัด
ใช่มันยิงทีละนัด
จังหวะประชิดจังหวะประชิดเสียเปรียบ
ไม่ทันใช่ไหม
ใช่ คือแต่มันจะตายนั่นแหละแต่เรายิงไม่ทัน
นี่ไงให้เพื่อนไปฟิวตรงนี้ดิเพื่อนอยู่ไหน
เดี๋ยวยิงทิ้งให้หมดเลยเนี่ยถ้าเห็นใครเนี่ย เฮ้ย
อย่านะอย่ายิงนะไอ้ไอ้นั่นตัวหลอก
ไม่ใช่ละ ยิงอะไรยังไม่ได้ยิงเลยยังไม่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
ไอ้นั่นตัวหลอกตรงเคาน์เตอร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแจนหัว ฝั่งเคาน์เตอร์ฝั่งเคาน์เตอร์
ติดไอ
แจนไม่ยอมกดถอยหลังอะ
ติดไอเมื่อกี้
ไม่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 อย่า บอกให้แจนถอย
อะไร ได้เลย
Fifteen seconds remaining.
เออที่เพื่อนแท็กอีก อะไรนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละข้างหลังข้างหลังอาร์ตข้างหลังอาร์ตตัวนึง
Ten seconds remaining.
ไม่ทันละ
ข้างหลังอาร์ตตัวนึงอ๋อ
Five seconds left. Time limit reached.
ตามหัวหน้าเลยไม่งั้นมันจะช้าเมื่อกี้แบบหัวหน้าเข้าได้แล้ว
หาไม่เจอ
เนี่ยหัวหน้าเข้าได้แล้วแต่เล็กแบบไม่อยู่อะไรเงี้ย ตามเลยนะถ้าถือถ้าถือกระเป๋าตามเลย
ไอ้บอก ไอ้มาบอกเจาะอะไรก็ไม่รู้แล้ววิ่งเจาะแล้ววิ่งหนีอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมไม่
บอกให้เจาะ หมดเวลาไงก็เลยรีบเข้า
ทำไมไม่ชวน ทำไมไม่ชวนล่ะเมื่อกี้จะได้วิ่งไปด้วยกัน นี่ก็รอเจาะอยู่กว่าจะเจาะได้มันมาแล้วมันมาแล้ว
เนี
นี่ไง่สัตว์
ยโอ้โหโคตรเท่ พี่เล็กพี่เล็ก ข้างหลังพี่เล็กมีตัวหนึ่ง
เอางาม
เห็นที่แท็กวะ
เห็นเฮ้ยอันนั้น
You must recover the
โอ้ยแจนบอกบ้าอะไรเนี่ยข้างหลังหรือข้างหน้ามันยังไม่รู้เลย
The defuser is now
นี่
โดนตรงไหนวะเล็กข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบนมีคนเดินอยู่
ด้าน ด้านซ้ายอ่ะไอ้ด้านซ้ายอ่ะห้องด้านซ้ายอ่ะแจนบอกข้างหลังข้างหลังบ้าเลย
ในนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Op four last stop standing.
อาร์ตอาร์ตเข้าเลยเหลือคนเดียว
เดี๋ยวนะ
แต่คนเดียวมันคานอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยที่แท็กอะ
กด กดเลยกดเลย
ที่แท็กอะคานอยู่
แผนก่อนนะ
เออเออ
Defuser is online and active.
ดูหน่อยหัวหน้าอยู่ไหนวะ
นอนเลยนอนนอนนอนไว้นอนไว้อยู่ใกล้
วิ่งไปแล้วบอกนี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มายัง
ๆข้างนอกเหรอ
ยังยัง ไปแล้ว
มันอยู่ไหนข้างนอกเหรอ
ที่แท็กข้างในข้างใน
กล้องให้หน่อยดิกล้องผมยิงไว้สี่จุดอะ
ข้างอ่ะ
แจนกด E เปลี่ยนมุมกล้อง
มาละมาละ หน้าผมผมผม
Friendly, last operator standing.
มันวิ่งตอนไหนวะ
Op four neutralized. Mission successful.
โอ้โหปีนกันอย่างนี้เลย
มันไม่มีทางเลือกแล้วมันต้องชาร์จ
มันต้องมันต้องเข้าใช่
ใช่
กล้าเกินไป
ซึ่งไม่เป็นไรเรามีคนหนึ่ง
เฮ้ยมามามา
จำเลยอะ มีโอซ่าอยู่ตรงนี้แล้วก็
สองตัวนะ
พยายามอย่าลุก
สองตัวอยู่ใน มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
แจนกดมือถือนะ
เฮ้ยยืนเล่นมือถืออะไรกันแถวนี้
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างมันหลอยมันหลอย
หลังเหรอ
ใช่โอ้โหโดนเกือบตาย ฝั่งที่ไอ้ปล่อยโล่นี่แหละเมื่อกี้โดนยิง
เฮ้ยอ้อมอ้อม อ่าอาร์ตยืนค้ำหน่อยข้ามแป๊บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
ไหนวะ
อาร์ต
Cover the
โอ
เอ้ย้
เต็มเต็มดอกเดียวโดนอะไรวะเนี่ยสิโม
แจนแจน แจนไปเอาบอมมา
แจนไปเอาบอมมารวดเร็ว
แจนไปเอาบอมมาเร็ว
Fifteen seconds remaining.
เร็ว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 
ทันปะวะ แจนหยิบบอมมาหน่อย
Ten seconds remaining. Op four last stop standing.
มันอยู่ในห้องอ่ะมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องข้างหน้า
The defuser is now secured.
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
ห้องไหนวะ เฮ้ย
เอา
เออ
ทัน
ไอ้เหี้ยวินเฉย
เรียบร้อย
Neutralized. Mission successful.
พี่วินได้ไง
เพื่อนเห็นมันเดินพอดีฟิวอ่ะ
อืม
รอดเลยวะ
มันกำลัง
โอ้โหรอดจริงๆวะ
ไอ้ไอ้นี่แหละแม่ง ไอ้นี่มันหลอยเราเมื่อกี้
เขิน
หัวหน้าถือบอมไหม
เออ มันเป็นจังหวะอะดิ
มันเป็นจังหวะใช่ไหม
ตอนนั้นเข้าได้เออ
ตึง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 
ที่เพื่อนชื่อโดเรมอน
นะ เกมจะจบอยู่ <laughs> เกมจะจบอยู่แล้วแจน
มีตัวโลมข้างบนไว้เฮีย
มีเหรอ
มีมีตัวหนึ่งอยู่ในห้องเนี้ย
อยู่ในห้องนั้นก็เปิดเลย
อยากเข้าไหม
เข้าดิ
ไอสัตว์เอ้ย
เออ นั่นแหละ เอ้า อ๋อหนูก็ เอ้า ทำไมพักแจน โอ้โห แจน โอ้ กระจกพัง
อุ้ย
Must recover the defuser.
อุ้ยข้างล่างเลยมุมเนี้ยมุมซ้ายนะ
อ่าฮะ
มุมซ้ายประตูมีสองตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำข้างล่างมีสองตัว
อ่าฮะรับทราบ ทุกคนเคลื่อนไหวได้ไหม
ได้จ้า
ตัวหนึ่งอยู่ใต้เท้าอาร์ตอะตัวหนึ่งอยู่ใต้เท้าอาร์ตอะเหมือนห้องน้ำอะเดินไปเดินมา
ผ่านไ
เออไอ้นี่แหละ
เฮ้ย
ป
Has been secured.
ตัวแรก
เฮ้ย มันเหลือสอง มันเหลือสองยังไง
อีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำข้างล่างข้างล่างใต้เท้าเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแจนมีระเบิดปะไม่มีไหม
โอเค
มีไม่มีไม่มีมีแต่ไอเนี่ยอ่ะ เอ้าวางผิด
โอ้ยมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ย
เข้ามาแล้วอะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าบอกนะว่าระเบิดทีมตัวเอง
เข้ามาแล้วอะ
แจก
ระเบิดอยู่ที่ใคร
แป๊บนะ
One op four remaining.
ไอ้เหี้ยล่วง ตรงนี้ด้านหน้า เอ่อ อาร์ตทางขวา
เฮ้ยเฉย
Defuser is no longer in your possession.
ระเบิด ใครวะแจน
อยู่ในเนี้ยลงมาลงมาวางได้ ปะลงมาแทนได้ปะ
Friendly, last operator standing.
ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังแจน
แจนแจน
ด้านหลัง
We have been eliminated.
เชี่ย
เสียงมันก็เดินอย่างดังอยู่นะ <laughs> ได้ยินเสียง
โคตรดังอะ
ไม่ได้ยินเสียงมันจริงอ่ะ
แม่งเอ้ยกูจะเล่นซีโร่กูก็ไอ้นี่อีกถ้ากูเล่นเมื่อกี้เล่นฟินก้านะทุกคนฟื้นละ
ทำไมวะ หลับอยู่เหรอ
ไม่ใช่ละใช่ละปลุกได้
<laughs>
ไอ้ตานี้จะเล่นหมอไหม
อะไรนะ แจนจะเล่นหมอเหรอ
จะเล่นหมอ จะเล่นหมออะตา
อ่าฮะ อ่าฮะ แจนใส่หูฟังยัง
คือแบบเราเล่นมาจนแบบแม่งจนจะชนะแล้วอะแล้วแม่งก็จากสี่หนึ่งก็เละหมดทุกคนเลย
อะ
เหลือ
แบบตลอดเลยอะเศร้ามาก
เหลือหนึ่ง
แพ้ที่หนึ่ง
ส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นหลังจากเราได้สามศูนย์
แต่ แต่รอบนี้มันสองหนึ่งละ
ไม่ได้ใกล้เคียงนะตอนนี้
Secure the bombs.
ช่วยปิดเลยก่อน
อืม
Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds remaining.
โยใครเหรอ
อืม
Be advised, a bomb location has been compromised.
โดนปิงวะ
Down to five seconds.
มีโดนอยู่ในนี้
อ่ะ
Op four has located a bomb.
เนี่ยแจนดูแลคนอื่นเดี๋ยวเราอยู่นี่
โอเคค่ะ
โอ้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแม็กดิ
ด้านหลังด้านหลัง
ตรงนี้มาละเลขห้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน มาร์กด้วย
ตรง
ข้างหน้าข้างหน้าเลขห้ามาละ
เขาเรียกห้องอะไรวะไอห้องที่มันชอบอยู่กันอะ
เล็กมันนวด
ไอ้เหี้ยโยไข่กู
ให้มาแล้วมาแล้ว
หายแล้วกู ยิงไม่โดนแจน โอเคโดนละแต่เปลืองมาหน่อยแต่โอเค เข้ามาเข้าละมาเข้ามาละ นี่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 อยู่นี่เลย เลขห้าเลย
มันเข้าห้องไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันได้อย่างงี้ดิ นี่นี่แท็กแท็กแท็กซีแท็กซี มันกำลังแพนอยู่หัวหน้าออกไปยิงเลย
โอ้ย
สวย
Op four eliminated. Mission successful.
เฮ้ย
อย่างนี้เหรอ
เท่จริงๆเลยผู้ชายคนนี้
โหแม่งเรียงกันพอดีเลย
กำลัง มันกำลังให้ความสนใจกับผนังไงอยู่
อืม <laughs> หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หมุนหมุน
เกมรับเราดีตลอด
แต่มีเกมรับที่เละก็มีนะ
เกมรับรับเละรับเละเกมบุกนี่เละกว่าเดิม
<laughs>
เกมนี้มีหมอจริงอะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเหอะพี่เล็ก
ไม่มีมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
เดี๋ยวเหอะพี่เล็ก
อีไอ
โอ้เจ็บคอ
ไอ้กูตกใจ ข้างบนน็อกซ์
ไอ้เชี่ยนิดเดียวใกล้ตายน็อกใกล้ตาย ชั้นบนบันไดหน้า เห็นที่แท็กไหมเห็นที่แท็กไหมข้างบน
เล็กยังไม่ได้หันไปมองที่แหกกันดิ
โอเค
เชี่ย
เล็กหลบหลบ
มาแล้วอ่ะ ถอยแจนถอย
นี่ไงด้านหน้าเลยอ่ะด้านหน้า เอออีกตัวเดียว
Operator standing.
เอาแม่งฆ่าเพื่อน
น็อกตายยังนั่นแหละเอาเอ่อ
น็อกยังไม่ตาย
behind the
Behind the โอเค
โอเคโอเค
Victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> ระเบิดพอดี
อืมเทียบขั้นว่ะ
ฟีด
ระเบิดกับขั้นพอดี
ตึม
<laughs> วิ่งวิ่งไปดูอะไร
หน้าคว่ำเลย
กับขั้นแบบงงเลยเมื่อกี้
เฮ้ยแต่มีตอนหนึ่งเกมบุกเราชนะนะเว้ย
ไอ้ชนะชนะ ถ้าชนะแล้วชื่อชนะเลยใช่ไหมตาเนี่ย
ใช่
ใช่
ถ้าแพ้ก็ไปวัดกันอีกสองสามตา
วัดแถวไหน
อืมแถวรังสิตก็ได้นะ
อ่า
บางขันบางขันนะไอ้
เอกเอกเอกเหรอ
นั่นวัดอะไรวะ
บางคัน
ไม่ได้มีทุกขันนะมีแค่บางขัน
ใช่เพราะว่าหายไง
เออ
เฮ้ยเนี่ยไม่ต้องขำกับมุก
อะไรแจนอะไรอะไรไม่ต้องพูด
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเหอะ ไปเอาคำนี้มาจากไหน
เฮ้อเฮ้อพี่เอกไง โอเค
มีฟิวป่าวะเหมือนจะมีฟิวเลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้มาละ ข้างหลังข้างหลัง
เข้าไปยัง
กำลังมา เอาวะ
เยี่ยม
มาอีกจุดหนึ่ง
แม่งทีมแข่งชัดอุ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยนก
ตรงไหน
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่ะ
คืนนี้ไปแอบอยู่ตรงห้องน้ำ
อุ้ยเชี่ย
แจนบอกว่าห้องน้ำเออยังจะไปยืนอีกไอ้เชี่ยโดนโดนตรงบันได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 
น็อกน็อก
คนหนึ่งอ้อมไปบันได
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
เราพลาดอะไรรู้ปะ มาออกันอะ
ปิด
อยู่ตรงไหนวะ
เละ
ทางขวาเอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวได้รู้เลย
เปิดกล้องดูดิกดกล้องก็เห็นแล้วเออขวาขวาอีกหันขวาไป เออเห็นยัง
เหี้ยอย่างใหญ่
ใหญ่แบบ
มันน่าจะวางแล้วแพ้แล้วล่ะ
อย่าง
แผนอยู่แผนอยู่
Mission critical. Bomb defuser
เรียบร้อยแพ้ละ
ดักนั่นก็ได้
activated.
ดักนั่นก็ได้
ยิงล่อคนละเนี่ย
เออขวาเลยขวายิงก่อนเลยยิงออกขวาเนี่ยเนี่ยเอา
เร็ว โอ้ยเหี้ย
Mission failed.
เห็น
All friendlies were eliminated.
เห็นหลังไอ้นั่นจะยิงหลังมันก่อน แม่งสองตัวโอ้ยเคมอก็มี
นี่
จริงจริง
โดนเคโม
เออ
จริงๆเล็กก็เล็กก็สแกนแล้วนั้นเล็กไม่เล็งขวาก่อนหมายถึงแบบ
โดนเค โดนเคมอก่อนเมื่อกี้
จำจุดมันอะจำจำจุดว่าตรงไหน
อืมเมื่อกี้ก็แบบหลังกำแพงแน่ๆก็แบบเออไม่ออกไม่เห็น
เออ
อืม
ก็เลยงง
เอาไหม เฮ้ยเราป้องกันดี
ดีหาอะไรเมื่อกี้เละกันหมดสัตว์
มือเดียว มือเดียว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหัวหน้าเข้ามาแล้ว
เอ้ยเฮ้ยมันเข้ามาเลยเข้ามาแล้วข้างใน
เล็กเล็กเข้ามาแล้วเต็มที่เลย หัวหน้าไม่ทันละมันเข้ามาในไซต์ละด้วยตัวนั้น
โอเค
อย่าลืมนะเรากำลังเล่น สี่ห้า นะ
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
คือตัวเดียวอ่ะ
วางแล้วเหรอ
วางเรียบร้อยแล้วครับผม
เฮ้ย อย่าเพิ่งตายอย่า
Op four, last operator standing.
เพิ่งตาย โอเคไป
สวย
Your location has been compromised. Located the defuser.
ไอ้เหี้ยเทพเกินว่ะคนนี้นี่
Destroy it.
เก่ง
คือผมรู้แล้วนะผมได้ยิน เสียงแม่งวืดมาแล้วอะแต่ผมยิงแม่งไม่ทันว่ะ
Bomb defuser has been disabled. Mission successful.
อ่าเป็นไงล่ะเลือดดูเลือดที่เหลือก่อนได้อ่า
ถีบหน้าเลย
อะไรวะเหลือนิดนึงเหรอ
ดูเลือดที่เหลืออ่ะเหลือนิดเดียว ยิงไอ้เชี่ยนั่นก่อนไอ้สุดท้ายเนี่ยแม่งเจอหนัก
ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้า
Defuser is no longer in your possession.
โอเค
อ่ะไปหนึ่งตัว
สุดยอดสวย อ่า
จะลุยไหมจะลุยไหม
ฮะ มี
The defuser has been recovered.
ไอ้นี่ไหมปิดให้ละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ไม่มี
ปิดให้แล้วปิดให้แล้ว
ไม่มีกระเป๋าอยู่ที่แจน
จานจานวิ่งมานี่ไง
เฮ้ยหลัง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 
ว่าแล้วมึงต้องเล่นมุกเดิมไอ้เหี้ย
เออนี่ไงก็เลยตั้งไว้นะ
You must recover the defuser.
แจนเอา
โอ้ยทำไมตามมาแต่แรกครับไป
ปีนอยู่เหรอ
อ่ะ
มิ้วมันล้มแล้วเมื่อกี้เลือดมันน้อย
You have dropped the defuser.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลืม
เหี้ย
One friendly operator remaining.
กูจะวิ่งทำไมวะ
The defuser is now secured.
เฮ้ยทะลุเลยเหรอไอ้
เออมัน มันเปิดกำแพงทิ้งไว้เฉย
น่าจะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงข้างใน
โอ้โห
Op four eliminated all friendlies.
ลูกซอง
แมงสุ่มยิงแหละเนี่ยสุ่มยิง
ทะลุเลย
เฉียเอ้ยกูแม่ง
แป๊บเดียวเลยเหรอ ภาพจำมาแล้วภาพจ
ภาพจำยังชัดเจน
ลาวเก้า
เอ้ยเล่นฝ่ายลับเหรอวะ
พลาดเมื่อกี้พลาดว่าจะเอาโล่อะไปดันขึ้นไปถึง step แล้วก็ไปวาง
ปีนไปก่อนเลยเรียบร้อย
กดวิ่งไงวิ่งแล้วมันยืน
เอาสรุปหัวหน้าต้องปิดตรงนี้เหรอ
Attackers have located by Op four.
ปิดผิดทางอะเดย
อืม เอาวะ โรมเมอร์ของจริง ข่วยเอ้ยแม่งกูหลบตรงประตูอะสู้ไม่ได้
โอ้มันมาซ้ายมันมาซ้าย
แจนแจนยิงยิงอันนี้ช่วยเราได้ปะ ยิงมาอย่างเดียวไม่ต้อง โอเคขอบคุณมากครับหนีเลยหนีเลยแจนหนีเลย ขอบคุณมากครับผม
เมื่อกี้แสดงว่าเราล้มพร้อมกันใช่ไหม <laughs> จังหวะมันระเบิดผนัง
Op four, last
เหลือตัวเดียว
ไหนว่าอีกตัวหนึ่ง
op standing.
มันไม่กล้าหรอก
เอ็ดอยู่ในห้องน้ำ
มีโดนอยู่ในห้อง ไอ้เหี้ยโดนในห้องน้ำตัวหนึ่งเอ้ยมันอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
มันเข้ามาเหรอ
แต่ตัวสุดท้ายเราในห้องน้
อยู่ตรง
มันออกมาได้ปะ
มันก็น่ากำลังไปอยู่
เรียบร้อย
Op four eliminated.
อ้าว
ฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
Mission successful.
ฆ่าตัวตาย
เอ้าอะไรของ อะไรของมันวะ
ใช่
เฮ้ยมันซูอาซาย
มันฆ่าตัวตาย
ไอ้เหี้ยโคตรไร้เกียรติเลย
เฮ้ย ไรเกียรติ
โอ้ไม่ ไม่ยอมโดนยิง
ยอมฆ่าตัวตายสัตว์
ไม่ยอม เขามีเกียรติเขาเลย
อะไรวะเนี่ย
มันกลัวเราแบบ
จะได้คิว
เค้นความลับมัน เค้นความลับมันแล้ว
นี่มันมันฆ่ามันคิวได้สิบสามตัวเลยนะไอ้ที่มันฆ่าตัวตาย
เนาะ
เออ
เออแต่หนึ่งสามไง
เอา